โอ้ มารอบนี้ ฟักทอง ออกต้นแล้ว ต้นเดือนเมษา ไม่ใช่ต้นเดือนเมษา 10เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว เกิดเร็วมากเลยลูก ออกหมดแล้วฟักทอง โอ้โห ต้นสักก็ออกยอด สวยมากเลย ฟักทองออกแล้วจ้า อีก3 เดือนน่าจะได้กินลูกเนาะ นี่กล้วยไข่กำแพงเพชรก็แตกแล้ว แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ฟักทองก็ ออกมาแล้ว ปลูกไว้ไม่กี่วันเลย10 กว่าวันนี่ ต้นโตได้ขนาดนี้แล้วเนาะฟักทอง กล้วยไข่ก็ออกยอดแล้ว ดีจังเลย ก็ออกเร็วเหมือนกันเนาะ2 อาทิตย์ มาดูอีกที อันนี้ก็ขึ้น2 หน่อ กล้วยไข่อันนี้แตก2 หน่อเลย โอ้โห สุดยอดเลยจ้า มะม่วงก็ยังเหลืออยู่นะ มะม่วงก็ยังเหลืออยู่ หลาย 3-4 ลูก โหฟักทองออกหลายต้นเลยลูก ต้นมะม่วงก็ติดแล้ว บางต้นก็ออกยอดแล้ว มะม่วงบางต้นก็ออกยอด บางต้นก็ยังไม่ออก อันนี้ก็ออกยอดเลยจ้า ออกยอดแล้ว พยุงถูกฝนก็กำลังงามจ้า โอเคนะ2 อาทิตย์มันฟักทองโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เขียวชอุ่มแล้วเนี่ย พอดีฝนมาพอดี พอปลูกเสร็จฝนมาก็เลย ฟักทองก็ โอ้ปอเทืองก็กำลังเกิดนะเนี่ย หว่านปอเทืองทิ้งไว้แล้วก็ลงไปกรุงเทพแล้วก็พอกลับมาก็เกิดแล้ว เอาปอเทืองไว้เป็นปุ๋ย เดี๋ยวก่อนหว่านแล้วก็ไถกลบ ขึ้นเยอะแล้วนะปอเทืองเนี่ย เขียวเป็นหย่อมๆแล้วจ้า โอเคโอเค สวยสวย เห็นฟักทองเกิดขึ้นมาก็ดีใจ ปลูกทิ้งไว้แป๊บเดียว 2 อาทิตย์เอง พอกลับมาอีกทีมันออกยอดหลายยอดเลย มีแต่ยอดใหญ่ๆดูดิ โอเค สุดยอดเลย